แก้วสรรแพร่บทความ จุดจบวิกฤตไทยเขมร พฤษภาสิงหา สองห้าหกห้า นายแก้วสรรอติโพธิ นักวิชาการด้านกฎหมาย เขียนบทความเรื่อง จุดจบวิกฤตไทยเขมร พฤษภาสิงหา สองห้าหกห้า ระบุว่า ด้วยเห็นว่าวิกฤตไทยเขมรมีสามวิกฤตซ้อนกัน สัมพันธ์กัน จึงขอนำเสนอเพื่อความเข้าใจร่วมกันดังนี้ วิกฤตระบอบฮุนเซน เผด็จการฮุนเซนกำลังจะพังลงทั้งระบอบ ประชาชนยากแค้น นานาชาติเลิกคบ เศรษฐกิจใกล้ล้มละลาย จึงสร้างไทยเป็นศัตรู รุกล้ำดินแดน ให้คนเขมรเกลียดชัง เห็นลูกชายคือนายกฮุนมาเน็ตเป็นวีรบุรุษ จึงเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้ขึ้นมา ยั่วยุที่ตาเมือนธม ขุดคูเล่ช่องบก จัดชุมนุมประท้วงทั้งประเทศ ยื่นฟ้องศาลโลก ส่งทหารตรึงเต็มชายแดน เตรียมสร้างสถานการณ์รบ แล้วแจ้นฟ้องอาเซียน ยู เอ็น น่าเชื่อว่าระบอบฮุนเซนอยู่ไม่ได้นาน แต่ต้องระวังแรงดิ้นเฮือกสุดท้าย โดยสร้างการประทะชายแดน วิกฤตฮุนชิน ตระกูลชินติดบุญคุณตระกูลฮุน ลงทุนในเขมรไว้มาก ถึงขนาดตกลงสร้างพื้นที่ทับซ้อน ทางทะเล แบ่งสิทธิ ไทยเขมรคนละครึ่ง เพื่อให้สัมปทานร่วม และแบ่งนายหน้าจากบริษัทน้ำมัน ต่อมาตระกูลชินมีอำนาจขึ้นมาใหม่แล้ว แต่ทำไม่ได้ตามสัญญา ทวงแล้วเฉย จึงเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นลำดับ ฮุนเซนแล่นพบทักษิณทันทีที่ออกจากโรงพยาบาล ทักษิณขึ้นเวทีเนชั่น เสนอโครงการแบ่งน้ำมันอ่าวไทยคนละครึ่ง กระแสค้านรุนแรงจนทำไม่ได้ อุ๋งอิงไปพบเจรจาฮุนเซนที่บ้านแต่ไม่สำเร็จ ฮุนเซนลงมือสั่งสอนเปิดคลิปแบล็กเมลต่างๆนานา ล่าสุดมีข่าว อุ๋งอิงได้โทรคุยมาครอง เรื่องความร่วมมือไทยฝรั่งเศส เข้าใจว่ายืนยันกับประธานาธิบดีมาครอง ผ่านไปยังบริษัทน้ำมันฝรั่งเศสว่า โครงการสัมปทานร่วมพลังงานอ่าวไทย ตระกูลฮุนชินยังเดินหน้าต่อ เป็นไปได้ว่าในที่สุดวิกฤตนี้จะหายไป เพราะระบอบฮุนเซนหรือระบอบทักษิณจะล้มไปก่อน วิกฤตการเมืองไทย ทักษิณคืนอำนาจด้วยดีลลับ ให้ลูกสาวเป็นนายกหุ่นเชิด ต้องเติมนโยบายที่อยู่นอกเวทีหาเสียงหลายประการ เพื่อหวังเป็นรัฐบาลพรรคเดียวหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าให้ได้ ทั้งหาเสียงแจกเงินหมื่น และหาเงินจากคาสิโนคอมเพล็กซ์ แต่เกิดปัญหาจากวิกฤตอื่น ทั้งฮุนเซนปล่อยคลิป ภูมิใจไทยได้จังหวะถอนตัว ประชาชนชุมนุมขับไล่ จนศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักงานอุ๋งอิง น่าเชื่อว่าทักษิณจะเจรจายอมพรรคส้ม เรื่องนิรโทษ หนึ่งหนึ่งสอง และตั้งสสร เพื่อตั้งรัฐบาลสีแสด แดงส้ม แล้วขายชาติต่อไปให้จงได้